ถึงกับร้องเลยทีเดียวสำหรับนางเอกดัง หน่อยบุษกร หลังบ้านได้รับผลกระทบใหญ่ จากฝนตกหนักเมื่อวานนี้ต้นไม้ใหญ่ที่บ้านหลายต้นล้มลงพังยับเสียหาย โดยเจ้าตัวเผยคลิปสภาพบ้าน พร้อมเขียนข้อความว่า สภาพมาก ท่ามกลางแฟนคลับหลายคนที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วง และช็อกกับความเสียหายสำหรับสภาพอากาศ กทม.วันนี้เตรียมรับฝนตกหนักถึงหนักมาก ลมแรงคนกรุงควรพกร่มไว้ สภาพอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลางในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามัน และด้านตะวันตกของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนล่างรวมถึงมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณกทม.และปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากลมกระโชกแรง ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้น และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้